สวัสดีครับพบผมนะครับปอน twentyeight นะครับ วันนี้ วันอาทิตย์นะครับ กะพงหลงทางหลงมาตกบุฟเฟ่กันอีกแล้วนะครับวันนี้บุฟเฟ่ของเราที่มาก็จะเป็นบ่อ เจ เจ นะครับบ่อนี้ก็จะคุ้นชื่อคุ้นหูกันอยู่แล้วนะครับจำนวน ปลาสามร้อยโลค่าคันหกร้อยบาทนะตั้งเป้าไว้แค่หกตัวเอาที่รอดก็พอเดี๋ยวนี้ตกปลาเน้นรอดนะ โอเคน้ำเช้าหัวจิกของเรานะหัวโจก jig head สิบกรัมนะเปิดได้สิบกรัมแล้วจะเก็บได้ด้วยอะไรวันนี้ไม่รู้ต้องรอดูกันนะเดี๋ยวอุปกรณ์สักครู่รอเริ่มตกปลาพร้อมกัน ไปเลยครับ
กะพงหลงทางแน่นอนนะครับ อี พี นี้เรามาอยู่กันที่บ่อ เจ เจ นะครับ ซึ่งปลาจำนวนนะครับสามร้อย
โอ้โห
กิโลนะครับ กับค่าคัน หกร้อย บาท ตั้งเป้าไม่มากไม่น้อยครับ เอาแค่ หก ตัวเท่าทุนก็พอนะครับน้ำเช้าแน่นอนหัวโจก
โอ้ย หมายแรกเบานะครับ
jig head นะครับ
เอาใหม่
ของเรา สิบ กรัมนะครับ ที่เตรียมไว้เป็นชุดๆก็ได้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำเช้า กันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
อุ้ยกัดสองทีแล้วไปติดอะไรเนี่ย ไม่ใช่แล้วแบบนี้ สองดอกแล้วนะพี่เต๋า <laughs> สองดอกแล้วเนี่ย นี่แน่ จะไม่มีจริงๆใช่ไหม หลังเดินจ้า หลังนะครับ
เขาเดินมาเก็บ
ไปครับ สี่ครับ หลุดสองครับ ถ้าไม่หลุดก็ครบองค์แล้วเนี่ย <laughs> หยุดตกได้ <laughs> นี่มาแล้ว สายตัวนะครับ สายใกล้ตัวนะครับ แม่แรงดีไม่เห็นหัวเลย ขอบคุณครับ
หลังจากน้ำเดือดนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนก่อนก็มีโอกาสที่จะโดนก่อนนะครับ
หลบ
โหลดเหยื่อให้เล็กลงมา
โอเคขอบคุณครับ
นะครับ step หนึ่งเป็นหัว
เกมไวเกมไว
ห้ากรัมหรือ สาม กรัมก็แล้วแต่ความถนัดนะครับอย่างผมก็โหลดไปที่
เกมไว เกมมันไว
ห้า กรัมก่อนนะครับ ก็โดนไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ หลังจากนั้น เมื่อปลาเงียบอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็ลองเปลี่ยนเหยื่ออีกรอบหนึ่งนะครับ ไล่เหยื่อไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นกระดี่นะครับ สังเกตจากพี่ข้างๆที่ยกกระดี่นะครับ แล้วมีปลากัดนะครับ เราก็เลยลองเปลี่ยนมายกดูบ้าง ก็โดนรัวๆทีนี้ก็ตามแต้มด้วยกระดี่กันต่อไปเลยนะครับ
นี่แน่ ขวาตัวครับ ขวาตัว ขวาตัวครับ ขวาใกล้ตัวนะครับ <laughs> มันโดนคางก็เลย ดิ้นเยอะหน่อยขอบคุณครับ อ้าวหลุดพอดีเลย หลุดแล้วครับ
สายหย่อนแล้วถูก
ยกเว้นวันที่มันแบบ active นะล่า
ใช่ใช่แบบพร้อมพร้อมจะกินอ่ะที่มันแบบวิ่งหาอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งพี่ แต่ก็พูดยากพี่มันคือสิ่งมีชีวิตอ่ะไม่ใช่คอมพิวเตอร์ เดี๋ยววัดนะครับเดี๋ยววัดนะครับ โทษนะครับโอเคครับ กินไกลๆบ้างจะได้เยอะบ้างอะไรบ้าง ขวาตัวนะครับ โน้โทษนะ กำลังเหงาอีกแล้ว <laughs> รอดรอดกลับมากันนะครับโทษครับโทษครับ นี่ปลาภาระนี่นะ
ก็ก็ดีเหมือนเดิม
หนูต้องกลับมาก็ดีเหมือนเดิมแล้วแหละ ขอบคุณครับ
ตัวนี้ไม่ค่อยสู้
ไม่ค่อยสู้ ไม่หวือหวามากฮะ อีกหนึ่งหน่วยยกกระดี่ เกินมิดเลย โอเค
มันมีแต่ตัวเล็กตอน
ไม่ค่อยได้ยินข่าว
เข้าไปตัวแค่นี้ ตัวตัวเล็กๆอ่ะ
อืม เหมือนเพิ่งออกคอกเลย
ใช่มีอยู่ที่เดียวคือปากลำ ปากลำมันก็พอมีไซส์หน่อย
ครับ
แต่ก็ยังไม่ได้ใหญ่
กินเลยจ้า ลงไปก็กินเลย <laughs> ยังไม่ได้ยกเลยพี่
จังหวะดีจังหวะดี
ขวาตัวนะครับ
ไปไหนพี่ ไปฝั่งนู้นเหรอ
นึกว่าเกี่ยวเขาทีแรกอะพี่ไม่กล้าวัด
โอ้โหโอ้โห
ใสสวยซะด้วย
ไอตีทับมา หยุดแล้ว
ครับ ขอบคุณครับ เฮ้ย ตัวสวยเลย นี่ปลาเก่าแน่นอนเลยเนี่ย อื้อหือ ก็ดีวันนี้ อื้อหือ <laughs> ผมหลบให้ก่อน หลบให้ก่อน หลบให้ก่อน
และหลังจากที่
นี่ไง
กระดี่เริ่มไม่กัดนะครับเราก็วนกลับมา
ปลากรอครับผม
กอปลายางเหมือนเดิมนะครับหรือจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปลั๊กเป็นอะไรก็ได้นะครับก็ตามความถนัดนะครับซึ่งผมวนกลับมากอปลายางก็โดนอีกหนึ่งแต้มนะครับ
มันจะเอาสี่ครับปอนให้ได้นะ
อะจุ๊บ โอเค ขอบคุณครับ หลังจากกระดี่ไม่นาน และกระดี่ก็ไม่กินก็เลยกรอเก็บซะ โจกมิดคอไปเลย จะเอาให้ดูยังไงดี น่าจะไม่เห็นนะ นี่ก็ เปลี่ยน เหยื่อตามอาการของปลานะครับ นี่ก็เก็บแล้ว แต้มที่สิบพอดี เย้ ในสิบแล้ว
โอเคครับสำหรับทริปที่เราไปมานะครับก็เป็น วันอาทิตย์ที่บ่อเจเจนะครับกับปลาจำนวนสามร้อยกิโลนะครับคนก็วันนั้นประมาณสี่สิบกว่าคนนะครับคนไม่เยอะมากไปจังหวะดีหน่อยนะครับก็ช่วงเช้ารีบจั่วรีบเก็บนะเพราะว่าทุกวันนี้นักตกปลาเก่งกันหมดทุกคนนะครับคือถ้าน้ำเช้าเราพลาดหรือเราได้น้อยเนี่ยตอนเก็บเราก็จะเหนื่อยซึ่งทริปนี้ผมน้ำเช้าได้โอเค ได้มาสี่แต้มนะครับก็หลังจากน้ำเช้าเสร็จเราก็โหลดอุปกรณ์ลงมากอหัวห้าได้อีกหนึ่งก็เป็นห้าแต้ม หลังจากนั้นเก็บด้วยกระดี่มาอีกสี่ตัวนะครับก็เป็นเก้าแต้มรวมตอนจบก่อนจะกลับนะครับไปกอเก็บมาได้อีกหนึ่งแต้มนะครับบุฟเฟ่เนี่ยถ้าเราเร็วเราก็อาจจะมีโอกาสได้ตัวเยอะกว่านะครับซึ่งอยู่ที่จังหวะและก็โอกาสด้วยอีกนั่นแหละนะครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับตอนนี้หัวโจก jig head มีด้วยกันทั้งหมดสี่ขนาดแล้วนะครับมีสามกรัมห้ากรัมเจ็ดกรัมสิบกรัมนะครับตั้งแต่น้ำเช้าจนถึงงานเก็บไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมวันนี้ผมปอน twentyeight ลาไปก่อน สวัสดีครับ
นี่ไง นี่ไง